โอ้ย
เอ้า พ่อใหญ่ฮีโน่ เฮือนเจ้าคือเป็นเงียบๆ เมียเจ้าไปไส
ลาวเมือบ้านตั๊ว
ฮะ
ลาวเมือบ้าน
นั่น ผิดกันอีกเลยเด้หั่นเนาะ
ก็บ่ได้มีหยังนี่ล่ะ
แม่นบ่
ข่อยว่าสิเมือหาแม่ข่อย ลาวละว่านั่น มื้อจั่งเมือพร้อมกันว่าซั่น เว้ากันไปเว้ากันมาน่ะ เครียดหยังบ่ได้ ไปเลยพุ้น
โอ้ย เจ้าก็จักสิฟ้าวไปอีหยัง เขาก็เว้าถืกแล้ว ถ้าไปพร้อมกันมื้ออื่นก็ได้
โอ้ย ลาวละเอาใจยากโพดเว้ย
เอ้า ให้ข่อยถามจังซี่ดู เจ้าจังซี่ดู เว้าผิดเว้าถูกข่อยก็ได้ อัน เจ้ากินนมแม่เจ้ามาจักปี
ข่อยกินนมแม่มาจักปี ก็ปีหนึ่งพุ้นแล้วเนาะ
เอ้า เฮ็ดจั่งใดจั่งเซาบัดนี้
ก็เซาตั๊ว ขมกะด้อเนาะ ไผสิกินได้ ข่อยฮากอยู่ว่าซั่น
แล้วเจ้ากินนมเมียเจ้าจักปี
ฮะ เอา ก็หลายปีอยู่หั่นแหล้ว
เขาเคยเอาเครือแอลกอฮอล์ทาจักเทื่อบ่
นั่นแล้ว เอา
ฮู้จักไปบาดนี้ว่าผู้ใดฮักเจ้า หืม